สถานีตำรวจภูธรละหานทราย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ภายใต้การอำนวยการของ พันตำรวจเอกมนัสวุฒิบรรยงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรละหานทราย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภูธรภาค 3 และตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ วิธีดำเนินการ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นเตรียมความพร้อมโดยการคัดเลือกประชาชนจากทุกสาขาอาชีพที่มีบทบาทในชุมชน ขั้นตอนที่ 2 ขั้นฝึกอบรมประชาชน โดยตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินการจัดอบรมเครือข่าย เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ณ โรงเรียนราชประชาสงเคราะห์ 51 ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวนผู้เข้าร่วมอบรมสถานีตำรวจละ 50 คน ขั้นตอนที่ 3 ขั้นปฏิบัติการหลังจากได้มีการอบรมเครือข่ายแล้ว ได้มีการดำเนินการขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ภาพการอบรมเครือข่ายเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ผลการดำเนินงานตามโครงการขยายเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนของสถานีตำรวจภูธรละหานทราย สามารถขยายเครือข่ายได้จำนวนทั้งสิ้น 481 คนได้แก่ 1. ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้นำตามธรรมชาติจำนวน 15 คน 2. ผู้นำกลุ่มวิชาชีพต่างๆจำนวน 128 คน 3. ผู้นำทางความคิดครูหรือข้าราชการบำนาญจำนวน 13 คน 4. บุคคลมีบทบาทและยอมรับในชุมชนจำนวน 325 คน การขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน การพบปะพูดคุยกับเครือข่ายแนวร่วมเพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการ เพื่อนำไปสู่การวางแผนในการแก้ไขปัญหาความต้องการของประชาชน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในระยะยาว เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชุมชน มวลชนสัมพันธ์ ลงพบปะเครือข่ายประชาชนอย่างต่อเนื่องทุกเดือน พันตำรวจตรีวรพัฒน์ชำนาญกลางสวปชส สถานีตำรวจภูธรละหานทราย พร้อมด้วยชุดชุมชน มวลชนสัมพันธ์ออกพบปะเครือข่ายประชาชนเป็นประจำทุกเดือน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ถึง 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 จำนวน 35 ครั้ง พันตำรวจเอกมนัสวุฒิบรรยงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรละหานทราย ได้ออกตรวจเยี่ยมเครือข่ายประชาชนทั้งสิ้น 13 ครั้ง การสื่อสารระหว่างเครือข่ายประชาชนกับเจ้าหน้าที่ชุดชุมชน มวลชนสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ การสื่อสารผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ทุกสัปดาห์ผ่านเพจ Facebook สถานีตำรวจภูธรละหานทราย ผ่านแอปพลิเคชัน LINE แอปพลิเคชัน TikTok เว็บไซต์สถานีตำรวจภูธรละหานทราย Instagram YouTube แอปพลิเคชัน X สถานีตำรวจภูธรละหานทรายประชาสัมพันธ์และสื่อสารระหว่างเครือข่ายประชาชนกับเจ้าหน้าที่ชุดชุมชนมวลชนสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆดังนี้ การขยายเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนเปรียบเทียบกับจำนวนเครือข่ายประชาชน ปีพุทธศักราช 2568 เพิ่มขึ้นจากปี 2567 จำนวน 171 คน การเพิ่มความหลากหลายของลักษณะภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสา การรับแจ้งปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบทั้ง 5 ด้าน 1. ด้านสังคมแก้ปัญหาวัยรุ่นมั่วสุมดื่มสุรา ดัดแปลงสภาพรถขับรถส่งเสียงดัง นำบุคคลวิกลจริตนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษา จับกุมคดีเกี่ยวกับยาเสพติด 2. ด้านเศรษฐกิจ สถานีตำรวจภูธรละหานทรายได้ร่วมมอบสิ่งของให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน 3. ด้านสิ่งแวดล้อม สถานีตำรวจภูธรละหานทรายได้ช่วยในการแก้ปัญหาไฟไหม้และช่วยประสานรถดับเพลิงให้กับชาวบ้าน 4. ด้านปัญหาความขัดแย้ง สถานีตำรวจภูธรละหานทรายได้เข้าแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทข้อพิพาทเรื่องที่ดินและเรื่องอื่นๆ 5. ด้านอื่นๆ สถานีตำรวจภูธรละหานทรายได้ร่วมกับหน่วยงานราชการและภาคประชาชนสร้างหลุมหลบภัยในพื้นที่ตำบลหนองแวงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงอันเนื่องมาจากสถานการณ์ชายแดนที่มีความเสี่ยงต่อการสู้รบ จำนวนปัญหาหรือความต้องการที่เครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนแจ้งปัญหาและความต้องการของประชาชนจำนวนทั้งสิ้น 55 เรื่อง ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วทั้ง 55 เรื่อง ขั้นตอนการแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนตามโครงการสร้างเครือข่ายของคณะกรรมการในแต่ละระดับ มีกระบวนการเสนอปัญหาและความต้องการของประชาชนให้คณะกรรมการระดับสถานีตำรวจ มีกระบวนการเสนอปัญหาและความต้องการของประชาชนที่สถานีตำรวจไม่สามารถแก้ไขได้ ให้คณะกรรมการระดับอำเภอ มีกระบวนการเสนอปัญหาและความต้องการของประชาชนที่ตำรวจภูธรจังหวัดไม่สามารถแก้ไขได้ ให้คณะกรรมการระดับจังหวัด มีกระบวนการเสนอปัญหาและความต้องการของประชาชนที่จังหวัดไม่สามารถแก้ไขได้ไปยังรัฐบาลหรือกระทรวงที่รับผิดชอบ ผลการแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ ปัญหาระดับสถานีตำรวจจำนวน 55 ปัญหาสามารถแก้ไขได้เสร็จสิ้น ทั้ง 55 ปัญหา สถานีตำรวจภูธรละหานทรายแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบได้ 100% มีการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน หรือความต้องการของประชาชนที่ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของตำรวจโดยตรง โดยมีการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นกระบวนการที่ชัดเจน และเกิดผลที่เป็นรูปธรรม และประชาชนมีความพึงพอใจ การรวบรวมข้อมูลเพื่อระบุสภาพปัญหาที่แท้จริง ก่อนดำเนินการอาทิการลงดูสถานที่ปัญหาการตรวจสถานที่ปัญหาการพบปะพูดคุยกับคนในพื้นที่เกิดปัญหา การระดมความคิดเห็นเพื่อกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาและมอบหมายภาคีเครือข่าย หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การดำเนินการแก้ไขปัญหา ผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม ประชาชนที่เกี่ยวข้องมีความพึงพอใจต่อการแก้ไขปัญหา มีการจัดเก็บข้อมูลวิดีทัศน์และการประชาสัมพันธ์ทางสื่อสังคมออนไลน์ เผยแพร่การขับเคลื่อนโครงการเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร มีการเก็บรวบรวมข้อมูลการขับเคลื่อนในรูปแบบเอกสารภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหวเป็นระบบ โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมของสถานีตำรวจภูธรละหานทราย จากการได้รับแจ้งข้อมูลข่าวสารจากเครือข่ายประชาชน นำมาสู่ ผลการจับกุมบุหรี่ไฟฟ้า โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรละหานทรายได้รับแจ้งจากเครือข่าย ภาคประชาชนว่ามีบุคคลจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าให้แก่เด็กนักเรียนในพื้นที่อำเภอละหานทราย จึงได้นำเรื่องเสนอผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น พันตำรวจเอกมนัสวุฒิบรรยงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรละหานทราย ได้เรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องและมอบหมาย ให้ชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธรละหานทรายนำข้อมูลที่ได้รับจากเครือข่ายไปขยายผลจนกระทั่งนำมาสู่การจับกุมผู้จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าได้กว่า 500 ชิ้น และนี่คือหนึ่งในประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจเพื่อสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม เพื่อสังคมที่ดีชีวิตที่ปลอดภัยจากอาชญากรรม ขอขอบคุณจากสถานีตำรวจภูธรละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ มีการเผยแพร่ความคืบหน้าผลปฏิบัติตามโครงการสร้างเครือข่าย ในรูปแบบวิดีทัศน์ทางสื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยสถานีตำรวจภูธรละหานทรายดำเนินการเผยแพร่ความคืบหน้าตามโครงการทุกเดือน สถานีตำรวจภูธรละหานทรายสามารถควบคุมจำนวนสถิติคดีอาญา 5 กลุ่มได้ คดีอาญากลุ่มที่ 1 บรรลุเป้า คดีอาญากลุ่มที่ 2 บรรลุเป้า คดีอาญากลุ่มที่การจับกลุ่มต่อจำนวนที่รับแจ้งของคดีประเภทที่เกี่ยวกับทรัพย์เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่หน่วยแบ่งมอบให้หน่วยงานในสังกัดตามหนังสือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คดีอาญากลุ่มที่ 4 และ 5 มีการเก็บสถิติ โดยนำข้อมูลคดีเข้าสู่ระบบครามเพื่อนำข้อมูลจากระบบมาใช้ในการวิเคราะห์ประกอบการบริหารและวางมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ การจัดกิจกรรมของสถานีตำรวจที่มีเครือข่ายและประชาชนมาเข้าร่วม ผู้บังคับบัญชาระดับกองบัญชาการกองบังคับการให้ความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมของโครงการสร้างเครือข่าย ซึ่งมีเครือข่ายภาคประชาชน และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม วันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 14 นาฬิกา พันตำรวจเอก เจษฎิ์ แพ่งศรีสาร รองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสิริชัย ศรีชัยปัญญาผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธร จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมคณะออกตรวจติดตามประเมินผลการปฏิบัติโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาระดับสถานีตำรวจเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ สถานีตำรวจภูธรละหานทราย จบการนำเสนอ ขอขอบคุณที่รับชม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ